นี่โถเย็นเปิดง่ายมากดูมือเดียวเปิดได้ด้วยอะโถเย็นนะ
ครับผมได้ไหมเอ่ย
ได้เลย โอเค
ขออนุญาตนะครับ
ขออนุญาตเอาวัตถุดิบกันนะฮะ เป็น mix berry นะครับวันนี้
นี่นะครับ โอ้โหนะครับสดใสขนาดนี้พี่ปอน มีกี่เบอร์รี่ครับเนี่ยวันนี้
โอ้วันนี้มีเป็นราสเบอร์รี่นะครับมีเป็น
ครับผม
บลูเบอร์รี่มีสตรอเบอรี่นะครับผมก็ประมาณ3เบอร์รี่หลักๆมีมัลเบอร์รี่ด้วยมั้งถ้าจำไม่ผิด
นี่ ครับ มาเบอร์รี่ด้วยนะ
ใช่
งั้นก็ต้องเป็น mix berry เลยนะครับ
ใช่ครับผม วิธีทำก็ง่ายๆเลยนะครับผม มีแค่ไม่ใช่น้ำยาล้างจานนะฮะเป็นซีรัปนะครับผมหรือว่าน้ำเชื่อมนั่นเอง
ครับผม นี
มีน่มสดนะครับแล้วก็มีตัวเกลือ เราเติมเกลือนิดนึง
เติมเกลือนิดนึงนะครับ
อ๋อเรายังต้องบีบมะนาวลงไปนิดนึงเพื่อเพิ่มความ
นี่
สดชื่นนะครับผมวิธีทำก็ง่ายๆเลย
ครับผม
ไม่รู้ว่าจะแข็งเกินไปหรือเปล่าเนี่ยตอนเนี้ยอ๋อได้
เริ่มต้นจาก กำลังพอดีนะพี่ปอน ได้ไหมครับ
มือเดียวนี่ลำบากเหมือนกันนะฮะเนี่ย ครับผม
ได้ไหมได้ไหม
ได้ครับผมอ่ะ
เยี่ยมครับ
เราทำการเทลงไปเลยนะฮะ เฮ้อ
นี่นะครับใส่ เบอร์รี่ลงไปแบบนี้
ครับ สักครู่นะฮะ
รอเชฟปอนสักครู่นะครับ
ครับผม
นี่ครับ นะครับ ครับพี่ปอน
ครับ <laughs> เดี๋ยวเราจะทำการนะครับหลังจากที่เราใส่ตัวนี้นะครับผมเราจะทำการใส่
<laughs>
ผสมนี่ลงไปสักเล็กน้อย
ครับผม
จากนั้นนะครับเราใส่ตัวซีรัปนะฮะ
มาดูพี่ปอนกันใกล้ๆครับ
ซีรัปนิดนึงเพิ่มความหวานนะครับผม โอ้โห ยากแล้วนะฮะ ใส่เกลือ
นี่นะครับ
เกลือออกไหมฮะเนี่ย
ได้ไหมพี่ปอน
ช่วยบิดนิดนึงได้ไหมฮะ
บิดตัวเหรอครับเอาบิดเกลือนะครับ
ไม่ใช่ครับบิดเนี่ยแหละฮะ
โหสองมือยังยากเลยครับอันนี้ เกลือเนี่ย
<laughs> โอเค
นะครับโอเคนะครับ
พอนะครับผมแล้วก็จบด้วย น้ำเลมอนนะครับผมหรือน้ำมะนาว
นี่ครับผม
โอเค พอนะครับผมอันนี้เราเอาไว้ตกแต่ง
นะครับ
วิธีการใช้นะฮะง่ายนิดเดียวเพียงแค่ปิดฝา
ฟรึบนี่นะครับ
นี่ปุ๊บเมื่อกี้หน้าจอนะครับตัวทัชสกรีนของเราเป็นสีแดงนะครับเมื่อเป็นเมนูร้อนแต่ว่าเมื่อเป็นเมนูเย็นปุ๊บอ่ะก็จะเป็นสีนี้เลยสีฟ้า
ครับ เป็นสีฟ้านะครับนี่ขออนุญาต
นี่เห็นไหมฮะ นี่ใช่
นี่
แล้วเราก็จะมีโหมดให้เลือกนะครับเราสามารถเลือกเป็นไอศกรีมได้เลย
ครับผม
เป็นซอเบต์ได้เลย
นะครับ อ๋อมีโหมดอัตโนมัติให้เลือกนะครับ
กดปุ๊บ
เอาเลยครับ ครับ นะครับผมมือเดียวคล่องขนาดนี้
มือเดียวนะฮะ
รอสักครู่นะครับ
เดี๋ยวขอเติมส่วนผสมของนมไปอีกสักนิดหนึ่งเนื่องจากว่าเบอร์รี่วันนี้เราเยอะมากจริงขออนุญาตเปิดให้หน่อยนะครับ
ครับผม ครับผม
โอเคเราใส่นมเพิ่ม ครับผม
ปึ๊บ โอเค
แล้วเราก็จัดการต่อนะครับผม
เหมือนเดิมเลยนะครับกดปุ่ม
ใช่ครับ
นะฮะ สามารถทำได้เลยนะครับง่ายๆสะดวกแบบนี้นะครับ ได้ไหมครับพี่ปอนโหละเอียดมากเลยนะครับ นะครับ
เพียงเท่านี้นะครับก็เป็นอันเสร็จแล้วนะฮะเมนูที่ 2 เรียบร้อยแล้วครับผม
เสร็จแล้วครับ ไม่ทันได้ดูเลย
เดี๋ยวรบกวนขอเด็ดใบยอดสะระแหน่ให้หน่อยนะฮะ
นะครับ
หรือว่าใบมิ้นท์นะครับผมจะเป็นตัวประดับ เนี่ยเสร็จแล้ว
ผมเด็ดได้เลยใช่ไหมครับ
เด็ดเอาแต่ยอดนะครับผมรู้จักยอดไหมฮะ
ยอดใบเหรอครับ
ยอดใบนั่นแหละครับผม
ครับผม
ขออนุญาตนะฮะ
กี่ใบดีครับพี่ปอน
เอาแค่ยอดเฉยๆไม่ใช่ไม่ต้องใส่ฮะใส่ทำไมผมเอาไว้แต่ง
อ๋อ
จบกันเลยไม่ใช่ไม่ถึงก็จบหรอกฮะ
จบกันเลยใช่ไหมครับไม่ใช่ไม่ใช่ถูกแล้วนะครับ
ใส่ได้แต่หมายถึงว่าเดี๋ยวเราจะเอาไว้ประดับดีกว่า
ครับผม
ขอจัดจานสองมือได้ไหมฮะตอนนี้มือซ้ายรู้สึกไม่มีประโยชน์เลยนะฮะ ไม่ได้เนาะ
ไม่ได้ไม่ได้ครับพี่ปอนเรามี
โอ้
quest มาแล้วนะครับแต่ผมช่วยดีกั้ว่านะครับ
ง นจัดจานให้ผมหน่อยแล้วกันครับเอาช้อนฮะ
ช้อนนะครับ
มีช้อนอีกไหมฮะช้อน
ทีมงานขอช้อนนิดนึงครับ
ขอบคุณครับทีมงาน
นะครับทีมงานส่งช้อนมาให้เรียบร้อยครับพี่ปอน
ครับผม ได้นี่ ดูนะฮะ เอียงให้ผมมากกว่านี้ได้ไหมฮะ
ได้ครับผม
ขอบคุณครับผมนี่ ดูความเป็น น้ำแข็งนะฮะ นี่
นี
เราไม่ต้องใส่เยอะนะฮะ
่
เราก็เอา
ครับผม
เบอร์รี่นะครับผมแต่งข้างๆเลย
ครับ
รู้สึกเบอร์รี่นี้จะนิ่มแล้วนะฮะใครเอาไปต้มแล้วป่ะฮะ
โอ้โหนะครับ เบอร์รี่เพียบๆแบบนี้นี่
ใช่
กับเมนูอะไรนะพี่ปอน
เป็นซอเบต์ mix berry ครับผม
นี่ซอเบต์ mix เบอร์รี่
จะขอ ยอดนี้หน่อยนะฮะ ผมไม่ได้ใช้มือนะฮะ
ใช้อะไรครับวันนี้
ใช้แขนฮะ
ใช้แขนนะฮะ
คือยอดเข้าไปในหมดแล้วฮะ
เดี๋ยวรอยอดสักครู่นะครับโอ้โห พี่ปอนให้ผมเด็ดไหมว่าผมเป็นคนเด็ดนะ
โอ้เมื่อกี้เด็ดก็ไม่น่าจะรอดนะฮะไม่ค่อยเด็ดเท่าไหร่นะฮะ นี่แหละครับเป็นไอซ์เป็นซอเบต์นะครับผมนี่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะ
นี่แหละครับ นี่
เป็นไงฮะเมนูวันนี้
โอ้โหนะครับง่ายมากๆครับพี่ปอนนะครับ
ง่ายไหมฮะ ลองชิมดูได้นะครับผม ฝั่งนี้ฮะ
ครับผมโอเคครับ
ขออนุญาตนะฮะ
นี่
อืม
เป็นไงครับ
สดชื่นครับเหมือนยืนบนไหล่เขา
สดชื่นแบบนี้ดีๆแบบนี้นะครับ
ครับผม
นะครับกับเครื่องปั่นเย็นนะครับกับ Ultra Blend Boost นะครับนี่นะครับมาด้วยกันถึง5โปรแกรมนะครับร้อนและเย็นครับพี่ปอนนี่พร้อมจอแสดงผลแบบดิจิตอลนะครับเซ็นเซอร์จับโถอัจฉริยะนะครับแล้วก็โถปั่นร้อนปลอดภัยด้วยการมีนิรภัยป้องกันการล้นออกนอกโถด้วยพี่ปอน
ครับผม ครับผม ใช่
นะครับ